สวัสดีครับ อันนี้เป็นไส้คู่นะครับ รุ่น Turbo Sport นะครับ รุ่น Turbo two sport นะครับ อันนี้คือฐานข้างล่างเราไม่ได้ใช้นะครับ อันนี้คือจากการทดสอบวันนี้เป็นวันแรกนะครับ ผลปรากฏว่าติดแก๊สภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ ตัวนี้นะครับ ติดแก๊สภายในครึ่งชั่วโมงนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์น้องใหม่นะครับ ไส้4นิ้วนะครับ ตอนนี้คือเดินทางมาติดแก๊สแล้วครึ่งชั่วโมงกว่าๆแล้วนะครับ จากการทดสอบก็ติดแก๊สก่อนเพื่อนนะครับ จากการปรับเรื่องสูตรเรื่องอากาศ เรื่องการโฟของควัน แล้วก็แก๊สการทำงานของเตานะครับ ให้มันสมดุลครับไม่ให้มันออกแรงเกิน ออกแรงเกินก็ใช่ว่าจะดีนะครับ มันทำให้ถีบแก๊สที่มีอยู่ของเราออกจากระบบไส้ทั้งหมดนะครับ ทำให้เราต้องเติมฟืนตลอดเวลานะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ จากทีมงาน vasihua นะครับ สวัสดีครับ